呢個地方你係唔應該嚟㗎。
หลังจากที่แอดได้ออกคลิปผีสาวที่เสิ่นเจิ้นคลิปแรกไปแล้วนะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีจากแฟนๆพอสมควร แต่ผลตอบรับที่น่าตกใจกว่า ก็คือผลตอบรับจากพรรคพวกที่อยู่ฮ่องกงด้วยกัน ว่าไม่ได้มีแค่แอดที่โดน เขาก็โดนที่เสิ่นเจิ้นเหมือนกันด้วย ของเขาดูเหมือนจะหนักกว่าแอดนะ เพราะเขาได้ไปบ้านแฟนที่นั่น ไปนอนทับเตียงของน้องชายที่ตายคาเข็มไปเมื่อหลายปีก่อน แล้วก็มาทักทายว่าที่พี่เขย แบบว่าหลักฐานนี่เป๊ะกว่าแอดอีก ว่านี่คือการโดนผีหลอกแน่ๆ ไม่ได้มโนอะไรทั้งนั้น และวันนี้เขาได้ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรา เพื่อจะมาส่งต่อความขนลุกขนพอง เราไปพบกับเขากันเลยครับสวัสดีครับแชมป์
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดีเนาะ
สบายดีครับผม
ก็วันนี้ก็จะมาร่วมพูดคุยเรื่องสยองขวัญใช่ไหมที่เจอมาเหมือนกับพี่เลยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับเห็นคราวที่แล้วพี่เห็นคลิปพี่ทำคลิปสยองขวัญมาวันนี้ก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ตรงมาเล่าให้มาแชร์ให้ฟังบ้างครับ
เจอเหมือนกันเหรอ
เจอครับเจอแบบมีเหตุผลรองรับทุกอย่างเลยครับถ้าฟังจบแล้วแบบว่า
ของจริงไหมของจริงเลยว่างั้น
ของจริงครับเมื่อก่อนไม่เคยเชื่อแล้วไม่ใช่มโนครับ
ไม่มโน แต่ก่อนอื่นแชมป์แนะนำตัวเองนิดนึงว่าแชมป์เป็นใครครับ ผู้ชมจะได้รู้จักเราด้วย
อ๋อผมชื่อชื่อจริงชื่อเอ็กเวิร์ดครับผม
เอ็ดเวิร์ดใช่เหรอชื่อสมนึกไม่เหรอเราอะ
เนาะ <laughs> ก็อยู่ที่ฮ่องกงนะครับทำงานที่ฮ่องกงเหมือนกันครับสวัสดีครับ
แล้วมาอยู่ฮ่องกงนานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่ปี1997ครับปีฮ่องกงคืนเกาะให้กับอังกฤษนะครับ
มาตั้งแต่ปี 97 แล้วเหรอก็แสดงมาก่อนพี่นี่พี่มาปี99มั้งอันนี้เป็นแสดงว่ารุ่นพี่สิเนี่ย
มาก่อน มาก่อนนะครับ ใช่ครับผมใช่ใช่ยกมือไหว้นะครับ
โอ้สวัสดีครับพี่
<laughs> ดีครับสวัสดีครับ
วันนี้จะมาเล่าเรื่องสยองขวัญมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร เหมือนพี่เลยเหรอที่สนเจิ้นเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ที่เซินเจิ้นเหมือนกันเห็นพี่ดูคลิปพี่ทำที่เซินเจิ้นผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าบังเอิญขนาดนั้นไปเลยเพราะเราก็เจอที่เซินเจิ้นเหมือนกัน
เออสนเจิ้นเนี่ยมันเป็นเมืองอาถรรพ์ยังไงผีเยอะเหลือเกินอ่ะเรื่องราวเป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟังเลย
ผมรับรองได้เลยว่า เรื่องเกิดขึ้นเมื่อ19ปีก่อนครับเมื่อประมาณปี2003ครับผม
โอ้ยนานนะเกือบ20 ปี
รู้สึกจะอายุยี่
แสดงว่าตอนนั้นก็ ยังมาอยู่ฮ่องกงใหม่ๆยังใสกิ๊กเลยว่างั้นตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
เรื่องราวมันยังไงไปเจอเรื่องที่ว่านี้ยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อก็พอดีว่าวันนั้นเนี่ยเป็นช่วงวันหยุดผมกับแฟนผมเนี่ยก็กลับบ้านไปเที่ยวหา แม่แฟนที่เมืองจีน
แฟนเป็นคนไทยหรือคนจีนตอนนั้น
ครับ คนจีนครับคนจีนเป็นคนเซินเจิ้นเนี่ยแหละครับ
อ๋อเป็นคนเซินเจิ้นแท้ๆเลย
มีบ้านอยู่ที่เซินเจิ้น ใช่ครับ
ก็เลยไปเที่ยวกันไปหาพ่อตาแม่ยายบ้างกันเถอะ
อ๋อๆยังไม่ถึงขนาดนั้นครับใช่ครับ
ว่าที่พ่อตาแม่ยาย
อาๆประมาณนั้นครับ
แล้วไปที่เซินเจิ้นนี่มันไปที่ไหนอะไปไกลไหม
ไม่ไกลครับก็นั่งรถไฟจากฮ่องกงไป40กว่านาทีแล้วก็ข้ามด่านไปต่อแท็กซี่ไปอีกประมาณ20เหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถึงบ้านแล้วครับ
เออแล้วบรรยากาศมันเป็นไงมันน่ากลัวมันแบบโอ้เต็มไปด้วยป่าด้วยเขาแบบไม่มีบ้านคนเลยอะไรงั้นหรือเปล่า
ไม่ๆอยู่ใน city เลยครับอยู่ในเซินเจิ้นเลยครับอยู่ในละแวกที่ไปแบบว่าไปทานอาหารกัน street food ช็อปปิงแถวนั้นเลยครับผม
คืออยู่ในเมืองเลยว่างั้น
ใช่ครับคอนโดอยู่ที่คอนโดก็เหตุการณ์ก็คือประมาณว่าก็แบบไปกันหลายวันแหละก็พาแม่เขาไปเที่ยวไปกินข้าวไปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรกันก็อยู่ในช่วงที่แบบเอออยู่บ้านยังไม่ได้กลับฮ่องกงเอาเกมไปเล่นด้วย
เอาแล้วไปเจอยังไง อืมอืม
ก็นอนเล่นทั้งวันทั้งคืนเลย2วัน3คืนที่จำได้ไม่ได้นอนเลยเล่นกินข้าวเล่นกินข้าวเล่นกินข้าว2วัน3คืน
2 วัน 3 คืนนี้เล่นเกมตลอดเลย
เออ 2 คืน3 ใช่
ก็ง่วงนอนสิงั้นนะ
ก็ง่วงอะจิตเราก็อ่อนมากตอนนั้นเราก็แบบเพลียมากเลยเราก็โดยธรรมชาติเราอยู่แล้วที่แบบวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะมาเข้ามาหาเราเนี่ยเขาก็จะเข้ามาหาคนที่แบบจิตอ่อนๆเคยได้ยินไหมครับที่เขาบอกว่าคนที่จิตแข็งๆพวกนักเลงพวกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยโดนผีหลอกหรอก
คือทรงวันนั้นคือเป็นทรงที่ร่างกายแล้วอ่อนแอแล้วก็จิตก็อ่อนด้วยทรงคนจะโดนผีหลอกเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
อื ม
ก็คือด้วยสภาพจิตเราแล้วอะมันพร้อมแล้วมันพร้อมที่จะโดนแล้ว
เออเออเออ
เรื่องของเรื่องก็คือพอแล้ววันนั้นเล่นเกมเสร็จมองออกไปนอกหน้าต่างไม่ไหวแล้ววันนี้คือนอนดีกว่าก็เลยปิดเกมเข้านอนเลยมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแบบหน้าต่างก็ไฟสลัวๆครับทะลุหน้าต่างเข้ามาก็ปกติเหมือนเราจินตนาการภาพว่าโพล้เพล้โพล้เพล้อะกำลังจะมืดแล้วครับ
อืม อืม
แต่ในห้องน่ะมันไม่ได้มืดปี๋เรามองเห็นทุกอย่างในห้องก็ล้มตัวลงนอนไป ทันทีเลย ก็คือแบบรู้สึกได้ว่าพอเราล้มตัวไปแบบบ้านเราภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าผีอำอะครับกระดุกกระดิกตัวไม่ได้เลยแต่ตาเนี่ยแบบลืมตาแบบริบหรี่ๆมองเห็นในห้องเห็นบรรยากาศทุกอย่างแล้วมันก็มีสิ่งหนึ่งที่อยู่ตรงปลายเท้าเราเตียงเป็นอย่างงี้หัวเรานอนอยู่อย่างงี้เท้าอยู่อย่างงี้
อืม อืม อืม
ประตูห้องอยู่งี้เขาก็ยืนขวางประตูอยู่ตรงปลายเท้าเรา
นี่ขวางทางออกเหมือนพี่โดนเลยนะเนี่ย
ขวางประตูไว้เลยพูดง่ายๆอยู่ตรงปลายเท้า
อืม
ก็คือห่างเราจากเราก็แค่ตรงที่เห็นประมาณ2เมตรนะครับเพราะผมก็สูง180ใช่ไหม
อืม อืม
อะฮะ ตอนแรกเราอะผีอำก่อนเรารู้ว่าผีอำแต่พอมองไปในห้องอะเห็นเป็นแบบให้จินตนาการว่า เป็นคนคลุมผ้าสีดำบางๆอยู่ลงมาถึงพื้น
คือเป็นคนยืนอยู่แล้วก็เอาผ้าสีดำคลุม
เราเห็นแบบนั้น
เห็นขาไหมเห็นขาไหมไม่เห็น
ไม่มีขาไม่อะไรทั้งนั้นเป็นแท่งเป็นผ้าดำๆตอนนั้นน่ะเรามองไม่ได้หรอกว่ามันเป็นผ้าหรือเป็นอะไรอะเพราะเราก้ำกึ่งกึ่งหลับกึ่งตื่นอะครับแต่เรารู้ได้ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้นที่มันที่ในห้องมันไม่มีอะมันอยู่ตรงขวางประตูอยู่แล้วสูงๆดำๆเราก็มอง
อืมในใจคิดว่าไงกูโดนละว่างั้นนะ
ในใจเราก็ ก็คือระหว่างนั้นช่วงเวลามันเร็วมากครับเราเล่าเนี่ยมันก็ช้าใช่ไหมแต่เวลาตรงนั้นมันเร็วมากมันวิต่อวิมันเร็วมากที่เขาสื่อกับเราพอเราเห็นปุ๊บเขาก็จะสื่อเข้ามาเลย
อืม
ผมก็จำไม่ได้ว่าตอนนั้นเขาส่งสารมาเป็นภาษาอะไรนะ
อืม
แต่เราเข้าใจได้ว่าเขาบอกว่าเอออยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าให้พี่ฟังตรงนี้ไว้ด้วยว่า
อืมว่า
ทุกคำพูดที่เขาพูดมามันจะไปรวมกับตอนจบแล้วจะเป็นผล เหตุผลประเด็นทุกอย่างรองรับทุกอย่างว่ามันคือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องที่ผมมโนออกมาอยากจะให้
คือจะเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเราโดนผีหลอกจริงๆใช่ไหม
ใช่ๆๆเขาก็เริ่มสื่อสารให้ผมรู้ว่าเขาอะอยู่ที่เนี่ยมานานแล้ว
อ่า อืม
ช่วยเขาด้วยไม่มีใครสนใจเขาเลยเขาหิวมาก
อืม อืม
ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าคำถ้อยคำไหนมันมาก่อนอะนะแต่ผมจำได้ว่าเขาสื่อกับผมมาประมาณนี้4คำพูดเนี่ย
อืม อืม
ตอนนั้นด้วยความที่เราเป็นเด็กอะเราก็นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเหมือนพี่เลยที่พี่เล่าในคลิปนะ
นะโมเหมือนพี่เลย คือพวกเราเนี่ยถ้าโดนอะไรมาเนี่ยมันก็คิดอะไรไม่ออกมันก็ต้องนะโมไว้ก่อนนะ
ใช่
เออ
ใช่ผมก็นะโมนะโมนะโมตัสสะจนหลุดจากที่เราโดนอำอยู่กระดุกกระดิกตัวไม่ได้ใช่ไหมเราก็หลุดปุ๊บมาผมก็ลุกออกไป
อืม
ลุกไปที่ห้องรับแขกแฟนผมเขาก็นั่งทานขนมอยู่กับคุณแม่เขา
คือทุกคนก็อยู่ข้างนอกแต่เรานี่โดนคนเดียวอยู่ข้างในเออ
ก็เล่า อยู่ข้างนอก นั่งใช่เราโดนอยู่ข้างในห้อง
อืม
ก็เล่าให้เขาฟัง
อืม
เขาสองคนแม่ลูกก็คุยกันแบบเป็นภาษาจีนกลาง เราอะช่วงนั้นไปฮ่องกงแรกๆอะพูดภาษาฮ่องกงได้อย่างเดียวพองูๆปลาๆภาษาจีนกลางนี่ยังไม่รู้เรื่องเลย
อืม อืมอืม
ก็คือฟังไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่คำเดียวเขาก็คุยกันโชงเชงโชงเชงอะเนาะ
อืม อืม
ดูแล้วจริงจังมากจนแบบพากันลุกเดินเดินไปคุยไปก็คือลงจากตรงที่คุยลุกเดินออกไปอีกจุดหนึ่งเป็นระเบียงของคอนโดอยู่ประมาณชั้น30กว่า
อืม อืม
เขาก็ไปยืนคุยต่อกันที่ระเบียงเราก็เห็นจากตรงนี้เรานั่งอยู่จากจุดแรกที่บอกเขาเราก็หันหน้าไปดูเขาก็ยังคุยกันที่ระเบียงต่อ
อืม อืม
เขาก็เดินกลับมาบอกเราให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวไปข้างนอกกันเขาพูดแค่นี้เลย
อืมอืม
ผมก็ไปเปลี่ยนแล้วก็ออกไปข้างนอกเขาก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม
คงจะไปช่วยซื้อของไปไหนกันนี่แหละตอนนั้นเราคิดว่าแค่นั้นพอไปถึงที่มันเป็นสถานที่ซื้อของไหว้กงเต็กอะครับก็พวกบ้านกระดาษรถกระดาษเสื้อกางเกงเข็มขัดนาฬิกาแล้วก็กระดาษเงินกระดาษทองต่างๆ ก็ซื้อไปหลับรถแท็กซี่กลับมากันก็มาถึงข้างล่างคอนโดก็เป็นพื้นที่สวนด้านล่างชั้นล่างเลยชั้นพื้นดินเลยครับ
อืม
แล้วก็เขาจะวางถังที่จะเผาเนี่ยให้ตรงกับคอนโดเราที่อยู่ข้างบนก็ตั้ง
คือเป็นมุมเดียวกันเลยว่างั้น
มุม เป็นมุมเดียวกันเลยมองขึ้นไปตรงกับห้องเราเลยเขาก็ วางคงวางของเสร็จอะไรเงี้ยเขาก็ให้ผมอะถือธูปมาแล้วก็ส่งให้ผมแล้วก็ไหว้ก็ไหว้ตามเขาทุกคนก็ไหว้ๆๆแล้วก็เผาๆตอนนั้นเราก็ยังไม่ทันเอะใจอะไรนะ <chuckles> เอาจริงๆด้วยความเป็นเด็ก
จริงว่า
บวกกับความเบลอชวนออกไปข้างนอก
มึนด้วยยังไม่เข้าใจอะไรด้วย
เออมึนด้วยตอนนั้นให้ทำอะไรก็ทำไปหมดแค่ชวนออกไปข้างนอกไปไปอาไปก็ไปไปจะไปซื้อของไปกินข้าวกันเหรออ้าวไม่ใช่ไปซื้อของกลับมาเราก็อาซื้อของกลับมาให้เผาก็เผาให้จุดก็จุดยังไม่ได้คิดอะไร
อ่า อ่า อืม
เผาเสร็จเราขึ้นบ้านไปพร้อมกัน3คนแม่เขาก็บอกเดี๋ยวขึ้นเข้าไปนอนเดี๋ยวเอาทำข้าวต้มปลาไว้ให้ก็เลยนั่งรอตรงที่ห้องรับแขกที่นั่งดูทีวีกันก็ใช้ชีวิตปกติแต่เวลามันเดินเร็วมากเลยนะตรงนั้นน่ะเขาก็เลยตักข้าวต้มมาให้ทาน
อืม
ก็นั่งทานอยู่แฟนผมก็บอกว่ามีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อืม
ก็บอกว่าวันเนี้ยเป็นวันครบรอบวันที่น้องเขาเสียชีวิต3ปีพอดีครบรอบวันตายอะครับ3ปีแล้วก็ตอนที่ผมเจอเป็นเวลาที่เสียชีวิตพอดีด้วย
โหมันเป๊ะเลยว่างั้น3
มันก็จะแมตช์
ปีตายไป3 ปีแล้วเวลานั้นคือเวลาตายด้วยเวลาที่เจอ
ใช่ ใช่ อันนี้จุดหนึ่งนะที่ประเด็นค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นมานิดหนึ่งแล้ว มันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอพี่นึกออกไหม
อืมอืม
เราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ถ้าคนที่ถ้าไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ผมก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว
อืม
ดันมาประจวบเหมาะกับตรงที่เขาบอกต่อว่าระหว่าง3ปีเนี้ยไม่เคยทำบุญอะไรไปให้เขาเลยตั้งแต่เสียชีวิตอะก่อนที่น้องชาย
ทำไมถึงไม่ได้เคยทำบุญอะไรให้น้องหรือว่าให้ลูกชายเลย
ก็คือก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยคือเขาทำตัวเกเรมากแล้วก็ตัดหางปล่อยวัดกันไปแล้วอะครับคือเขาติดยาเสพติดก็ที่เสียชีวิตเนี่ยก็เพราะว่ายาเสพติดเขาเล่นเฮโรอีนฉีดเข้าแขน
อืม อืมอืม
แล้วก็คาเข็มอะครับเคยได้ดูหนัง
เดี๋ยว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  เมืองจีนนี่โทษเขารุนแรงมากขนาดโดนจับกัญชานี่ยังโดนหนักเลยแล้วมียาเสพติดด้วยเหรอที่เซินเจิ้น
อืม มีครับมีก็เล่าให้ผมฟัง
นี่ อืม
ก็สมัยก่อนมันก็คงจะแบบก็ต้องมีบ้างแหละครับความคิดผมนะมันต้องมีหลุดกันบ้างแหละ
อีกอย่างเซินเจิ้นนี่มันก็ใกล้ฮ่องกงอะนะมันไม่ได้เคร่งเหมือนกับอยู่ที่เมืองจีนจริงๆอะเนาะอืม
คนเกเรไหม ใช่ประมาณนั้นก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ใช้เงินไปเยอะอะในการซื้อยาเสพติดมาเสพมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เป็นระยะเวลานานจนทางบ้านเนี่ยก็ระอาก่อนที่จะเกลียดจะโกรธมากๆจนตัดหางปล่อยวัดจนแบบเสียชีวิตไปเนี่ยก็ไม่ทำบุญไปให้เลยเนี่ย
คือไม่สนใจเลยตายก็ตายไปก็แค่เอาไปเผาไปฝังให้แต่ไม่ทำบุญ
ต้องเท้าความก่อนว่า ใช่ๆ
ไม่เชงเม้งอะไรทั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่ต้องเท้าความให้ฟังก่อนบางคนที่ฮ่องกงที่ผมเคยประสบมาบางคนเนี่ยมาอยู่ฮ่องกงเนี่ย10ปี15ปีไม่ได้กลับบ้านเลยนะทั้งๆที่พ่อแม่ที่เมืองจีนก็ยังมีชีวิตอยู่นะแล้วก็เป็นครอบครัวที่ปกติไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้อะไรกันด้วยนะอันนั้นยังอยู่ในขั้น10ปีที่ถึงจะกลับบ้านครั้งหนึ่งอะครับ
อืม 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 อืม
เขาก็มีเหตุผลรองรับส่วนตัวของเขาคือว่าอาจจะกลับไปครั้งหนึ่งแบบต้องเลี้ยงทั้งหมู่บ้านอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อ
อา
อ๋อก็เหมือนคนบ้านนอกแถวบ้านเราอะคือถ้ากลับทีก็ต้องเลี้ยงทั้งหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะ
แต่แต่ก็ อืมใช่ ใช่ๆก็เลยอาจจะทำให้ความรู้สึกตรงนี้ถึงจะคิดถึงแค่ไหนแต่มันก็ต้องทำให้ห่างกันได้ เพราะเรื่องนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าวนกลับมาเรื่องเดิมก็คืออาจจะเรื่องนี้เขาอาจจะโกรธมากก็คือถ้ารักก็รักมากถ้าเกลียดก็เกลียดมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อื ม
สามารถทำให้หัวใจมันชินชามันตัดไปได้เลยอันนี้ก็เป็นเรื่องทางความคิดของครอบครัวเขาอะเนาะผมก็ไม่
ครับครับ
กล้าสรุปยังไง
อืมอืม
แต่คือผลมันคือทั้งใช้เงินเยอะภาษาบ้านเราก็คือล้างผลาญไปมากอะกับยาเสพติดเนี่ย
โอ้ ครับ
แล้วก็หนักๆพ่อเข้าหนักพ่อเข้าก็เริ่มขโมยคงขโมยของในบ้านไปขายมีอะไรที่ขายได้ขายหมด
อืม
หนักๆพ่อก็เริ่มขโมยเงินจากในกระเป๋าตังค์แม่กระเป๋าตังค์ตัวแฟนผมแล้วก็มาสุดท้ายที่หนักๆก็คือแบบเริ่มกระชากไม่ให้ก็ดึงดึงจนแม่ล้มหัวเข่ากระแทกพื้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาเล่าให้ฟัง
อืม คือแสดงว่าตอนที่มีชีวิตเนี่ยไม่ได้มีทำตัวอะไรที่น่าประทับใจเลยว่างั้นเถอะ
ที่ผมได้รับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนติดยามาเนี่ยนะที่เขาเล่าให้ฟังมานะมันก็ไม่มีอะไรทำให้น่าจดจำแล้วอะเพราะว่าเอาไม่อยู่แล้วแล้วคนจีนด้วยอยากให้มองภาพว่าบ้านเราอาจจะยังมีทำบุญไปให้นะด้วยวัฒนธรรมไทยใช่เปล่า
อืม อืม
แต่คนจีนเนี่ยตัดแล้วตัดเลยนะลืมเลยนะครับ
ก็แสดงว่าวิญญาณน้องเขาเนี่ยถือว่าเป็นวิญญาณที่โหยหิวและอดอยากเลยเพราะว่าไม่มีใครทำบุญทำอะไรให้กินเลยว่างั้นเนี่ยใช่ไหม
อาไปแมตช์กับที่จุดเริ่มต้นที่ผมบอกว่าให้ฟังจุดนั้นไว้ให้ดีและให้จำไว้ให้ดีจำได้ไหมที่เขามาที่ผมหลับตาแล้วเขาเข้าอำทันทีแล้วก็เขาก็ส่งสารสื่อบอกเราว่าเขาอยู่ที่นี่มานานมาก
อืม
ช่วยเขาหน่อยเขาหิวมากไม่มีใครสนใจเขาเลยจำได้ไหมครับแมตช์กันพอดีเลย
อืมก็คือ 3 ปีเนี่ยไม่ได้กินเลยเลยว่างั้นนะ
3 ปีนี้ครอบครัวเขาไม่ได้ ไม่เคยทำอะไรไปให้เลยตั้งแต่เสียชีวิตอะ
อ่า อ่า
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจากจุดที่ว่าครบรอบวันตายครบ3ปีเวลาตายพอดีที่มาหาผมมาสื่อกับผมมันก็ตรงกับที่แฟนผมเล่าให้ฟังว่า3ปีนี้ก็ไม่เคยทำบุญไปให้เออลืมบอกไปด้วยว่า
เป็นยังไง
น้องชายเขาคาเข็มเสียชีวิตเนี่ยในห้องที่ผมนอนอยู่นะห้องนี้เลยเตียงนี้เลย
โอ้โห
ตรงที่ผมนอนเลยก็คือนอนทับร่างเขาเลยตรงที่ตายอะ
โอ้
ได้กลับมาจุดที่ว่าจะเอามาหักล้างความคิดของคนที่ฟังมาถึงจุดนี้แล้วจะคิดว่าผมอะมโนไปเอง
อืมอืม
จะมีเรื่องสุดท้ายที่จะมาหักล้างก็คือผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขามีน้องชายแล้วเสียชีวิตอยู่ที่นี่
อืม
ถ้าผมรู้มาก่อนว่าเขามีน้องชายเสียชีวิตอยู่ที่เนี่ยผมอาจจะมโนไปเองแบบที่บอกไงว่าเขา
แต่นี่เราเจอโดยที่เราไม่รู้ข้อมูลมาก่อนเลยว่าเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไม่รู้ใช่ครับ
อืม
เขาไม่เคยบอกผมนึกว่าเขาลูกสาวคนเดียวด้วยซ้ำก็บอกได้เต็มปากเต็มคำเลยครับว่าเรื่องเนี้ยทำให้ผมเชื่อมาตลอดว่าทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีแต่เรามองไม่เห็น
คือหลังจากที่เจอครั้งนี้แล้วเนี่ยความเชื่อของแชมป์ที่เคยมีมาก่อนก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเลยเอ้ยแล้วเรื่องที่สองที่ว่าเจอเนี่ยมันเป็นยังไงเจอที่ไหนเรื่องที่สองเจอที่ไหน
แค่นั้นเอง เรื่องที่2นี่ผมต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่มีเหตุผลรองรับนะแต่ว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจัดให้อยู่ในมันอยู่ใน memory ความทรงจำผมแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่2ที่ผมยังคาใจอยู่ตลอดเวลามันไม่มีเหตุผลรองรับแต่มันมีจุดคาใจอยู่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่า
อืม
มันเป็นไปได้ยังไง เรื่องที่ 2 นี่ก็คือนอนอยู่ในห้อง เราก็นอนปกติของเราทุกวัน เข้านอนไปปุ๊บหลับ อันเนี้ยคือฟีลของ จะบอกว่าผีอำก็ได้อะมันตอนนั้นมันบอกไม่ได้เลยมันคืออะไร
อืม
แต่ว่าเราอะเห็น
อืมอืม
ให้ทุกคนจินตนาการว่าเป็น เอาแบบเป๊ะ ๆ เลยนะ ผี Casper อะคล้าย ๆ Casper แต่อันเนี้ยมีขา มีแขนปกติ Casper มันจะมีแค่หัวกับแขน แต่ข้างล่างไม่มีใช่ไหมอันนี้มีแขนมีขาอะไรมีครบเลย
อ่าอ่า
ตัวเขียว
อ่า
ๆ ดำ ๆ แล้วผิวก็เป็นช้ำ
อืม
ๆ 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 เขียว ๆ ดำ ๆ ให้จินตนาการอย่างงี้แล้วกันครับ
อืมอืมอืม
ไม่มีหัว หัวโล้น
อืม
ยืนอยู่ในห้องเนี่ยเต็มห้องไปหมด นึกสภาพลูกโป่งวันเกิดที่เทมาจากรถสิบล้อ แล้วก็มาเทไว้ในห้อง
อืม
เต็มพื้นไปหมดเลย ให้จินตนาการอย่างงั้น อยู่บนเตียง
อืม
ขย่มผ้า ดึงผ้าขย่มตัว เราก็ เอ๊ะ มันเล่นอะไรกันนักหนา ก็แบบประมาณลืมหรี่ตาดู เต็มห้องเลย นั่งอยู่บนทีวี นั่งอยู่บนตู้เสื้อผ้า ไมโครเวฟ เต็มไปหมด ในความรู้สึกเรา เราก็ไม่ได้กลัว เราก็
ไม่กลัวเหรอเจออย่างนี้เนี่ยไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัว ไม่กลัวครับ เราตอนนั้นรู้สึกไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่า
อ๋อตอนนั้นยังไม่เชื่อใช่ไหมตอนนั้นยังไม่เชื่อหรือเปล่า
เหตุการณ์นั้นน่ะผ่านแล้ว แต่ที่ลึก ๆ เราเป็นคนไม่ได้กลัวเรื่องตรงนี้อยู่แล้ว เราก็คิดว่า เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็ไป มันก็เป็นแค่ความฝัน ยังไม่ทันท่องนะโมหรืออะไรหรอก เราก็รู้สึกได้ว่าเราได้ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ไม่ได้เปิดไฟ ก็ไปเข้าห้องน้ำตามปกติ
อืม
กลับมานอนต่อ มาอีกรอบหนึ่ง เหมือนกัน ภาพเหมือนกันทุกอย่าง อันนี้เราก็เริ่มแบบรำคาญแล้ว ลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ไหน ๆ ก็ลุกแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอีก นอนอีกรอบหนึ่งอะ จะได้หลับยาว ๆ ไปเลย เป็นคนที่แบบถ้ารู้สึกตัวก็จะเข้าห้องน้ำ ก็ไปเข้าห้องน้ำ ยังไม่เปิดไฟเหมือนเดิม อันนี้ 2 รอบแล้วนะครับ
อืม
2 รอบแล้วนะ กลับมานอนต่อ มาอีกรอบหนึ่ง <chuckles>
สองรอบนี่ยังไม่ไปเหรอ
เป็นรอบที่ 3 ยังไม่ไป
มาอีกรอบเป็นรอบที่สาม
รอบที่ 3 เนี่ยผมก็ลุกขึ้นไปเหมือนเดิม แต่เปิดไฟ ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้ดูนาฬิกา ไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปนานแค่ไหน ช่วงของเวลารอบ 1 รอบ 2 รอบ 3 เนี่ย กลับมานอนรอบที่ 4 ยังอยู่ไง รอบที่ 4 กลับมาก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง มาดึงมาเล่นเต็มห้องไปหมด แต่ในความรู้สึกทุกครั้งที่เข้าไปนอนเนี่ย เราหลับนะ ลุกเข้าห้องน้ำกลับมาหลับ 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 ทุกรอบเลย ไม่มีอาการที่แบบนอนไม่หลับแล้วอะ เออ ไม่ต้องตื่นแล้ว หงุดหงิดหรือพลิกตัวไปพลิกตัวมา หลับ ๆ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  จนรอบสุดท้ายรอบที่ 4 3 รอบเหตุการณ์ซ้ำ ๆ เกิดเหมือนกัน รอบที่ 4 จนไม่ไหวแล้ว ก็เลยลุกขึ้นมา แต่รอบนี้เดินเข้าไปที่หน้ากระจก แล้วก็มองตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เปิดน้ำรองมือ แล้วก็เอามาเทใส่ลูกตา 2 ข้าง แล้วก็ขยี้ ๆ ๆ ๆ เพราะว่าในความรู้สึกตอนนั้นอะเราคิดว่า ทำไมมันเห็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ 3-4 ครั้งติดแล้ว
คือจะพิสูจน์ว่าตัวเองฝันอยู่หรือว่าตื่นอยู่ก็เลยไปส่องกระจกเสร็จแล้วเอาน้ำมาลูบหน้าใส่ตาเลยผลปรากฏว่าเป็นไง
รอบ ใช่ ให้มันรู้ไปเลยว่าเราเปียก เราอยู่กับความจริง
สรุปแล้วคือตาเปียกจริงหน้าเปียกจริง
อันนี้เราก็ ใช่ แล้วก็กลับไปนอนต่อกลับไปนอนต่อรอบนี้ก็ไม่มีแล้วครับหายไปเลย
สรุปก็คือว่าโดนน้องๆมาหลอนสี่รอบติดเลยคือสมมุติว่าเป็นความฝันแต่ทำไมเราฝันต่อกันได้สี่ครั้งโดยที่ฝันไม่ขาดอย่างนี้เหรอ
ครับ เหมือนเดิมด้วยเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนแบบคุณกดเทปกรอกลับกดเทปกรอกลับไปนั่งดูอันเดิมนั่งดูภาพเดิมในเทปกรอไปกรอมากรอไปกรอมาแต่ reaction ในแต่ละรอบก็จะเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น
อืม
จนรอบที่4เขาถึงจะไป
คือนายนี่เป็นประเภทว่าผีหลอกแบบวิทยาศาสตร์คือต้องมีเหตุผลรองรับ <laughs> ไอ้รอบแรกนี่คือเหตุผลรองรับทุกอย่างเป๊ะเป๊ะไอ้รอบสองเนี่ยเหตุผลมีไม่มีไม่รู้แต่ว่าพิสูจน์ก่อนว่าเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมหรือฝัน
อือฮึ
ย้อนกลับไปที่เซินเจิ้นหน่อยตกลงแฟนคนนั้นยังคบกันอยู่ไหม
ไม่ได้ติดต่อกันแล้วครับ
เพราะถ้าเป็นพี่พี่ก็เลิกคบนะให้ไปนอนเตียงที่น้องตายอยู่แล้วที่ไม่บอกสักคำเนี่ยเป็นพี่ก็เลิกคบนะ
แต่เชนก็ ไว้กัน เนาะ
ไปเปิดห้องโรงแรมให้นอนได้ไหมไม่ต้องไปนอนตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเออใจดำมากเลยนะ
เอาจริงๆนะไม่กล้าถามถึงฟูกด้วยนะ
เหรอ
นึกอยู่เหมือนกันฟูกได้เปลี่ยนเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
อ๋ออาจจะมีแค่น้ำเหลืองไหลลงไปนิดหน่อยเพราะว่านอนอยู่ในนั้นมา3
เพราะเราต้องอยู่ที่นั่น
วันนอนอึดมา3 วันแล้ว
ไม่ ๆๆๆเขารู้เวลาเสียชีวิตได้ชัดเจนเนี่ยแสดงว่า <chuckles> ยังไม่มีน้ำเหลืองไหล
อ๋อ
เจอแบบในลักษณะว่าตัวยังอุ่นๆอยู่ไม่งั้นเขาไม่บอกว่าเวลาเสียได้หรอกอืมจำได้ไหมที่เขาบอกว่า
ก็คือไม่มีคราบเลือดคราบน้ำเหลืองอะไรติดอยู่
ไม่มีไม่มีไม่มี 90กว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะเปลี่ยนผ้านิดหน่อยอะไร
แต่ฟูกคงอันเดิม เออ จริงๆพี่บอกเลยนะถ้านี่เป็นแฟนพี่นะพี่เลิกเลยเลิกคืนนั้นเลยไม่ต้องเลิกอีกหลายวันหรอกแล้วสรุปมีแค่สองเรื่องนี่แหละมีเรื่องอื่นอีกไหมมีเรื่องที่สามแถมมาอ่ะเป็นยังไง
หรือไม่ได้เปลี่ยนวะ อืม ตอนนั้นเราเรียนอยู่ประมาณป5ป6อะมั้งรุ่นน้องพ่อผมคนเนี้ยก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรีพ่อผมทำงานอยู่ในวิทยาลัยนี้
อืม
ไปมาหาสู่ที่บ้านตลอดก็จะรู้กลิ่นตัวกันอยู่เป็นคนมีขี้เต่าแรงคือมีกลิ่นตัวเป็นเอกลักษณ์เขาเสียชีวิตรถชนพูดเลยขนลุกคนนี้พูดเลยขนลุกเหมือนกัน
อัดคลิปกันประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
เออเนี่ยมองนาฬิกาก็เที่ยงคืนเริ่มขนลุกแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
เออบรรยากาศอ่ะไหนๆก็ไหนๆอ่ะต่อต่อต่อ
เออ พี่สาวผมแม่พ่ออยู่บ้านกัน4คน
อืม
ก็ปิดไฟปกติคนต่างจังหวัดปิดไฟดูทีวีแม่ได้กลิ่นก่อนเลย
ไม่ได้เจอคนเดียวเหรอเนี่ย
4คน
เจอสี่คนเลย
ใช่
คือเขาโดนรถชนตายตายไปกี่วันแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไม่วันนั้นหรือก็ผ่านมาวันเดียวเองเนี่ยแหละ
มันหมาดเลย
อืม มาๆเลยไม่เกิน 2วันแน่นอน
อ่า
เป็นคนที่เข้าออกบ้านตลอดมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนลูกคนหนึ่งเป็นน้องคนหนึ่งเลยอะ
อืม
แม่ผมได้กลิ่นก่อนตรงหน้าต่างกลิ่นมันแรงมากแล้วก็เธอเธอเรียกพ่อผมมาคือประสบการณ์ผู้ใหญ่อะเขาก็ผ่านกลิ่นอะไรพวกเนี้ยมาเยอะเหมือนกันเนาะคือแม่หน้าเสียพอพ่อมาดมหน้าเสียพี่สาวผมมาได้กลิ่นหน้าเสียกลิ่นมันฟุ้งตลบอบอวนเหมือนแบบว่าคุณเอาเครื่องฉีดไดไอซ์มาฉีดเข้าไปในห้องรับแขกผมเนี่ยทั้งห้องเนี่ยแต่เรามองไม่เห็นกลิ่นนี้มันเป็นให้มองภาพว่าคือไดไอซ์ที่พ่นเข้ามาทั้งห้อง แรง
กลิ่นมันแรงแล้วก็ชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่กลิ่นอย่างนั้นก่อนตามมาเลยนะกลิ่นตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะทุกคนหน้าเสียหมดเลยทำไมแม่ทำตาอย่างเงี้ยพี่ผมทำตาอย่างเงี้ย
อืม
แต่พ่อเขาก็จะมีอาการของความเป็นผู้ชายอยู่อะนะก็อาจจะตกใจสีหน้าเขาไม่ได้ออกแต่แม่ผมกับพี่สาวผมทำตาอย่างเงี้ยแบบคือหลอนไปแล้วอะกลิ่นมันแรงมากผมยังได้กลิ่นเลยมันมี2กลิ่นกลิ่นแรกเนี่ยกลิ่นตัวเขา
อืม อืม อ่า
ได้กลิ่นไหมเขาพูดกันอยู่เงี้ยใช่ไหมกลิ่นนี้เลยใช่ไหมใช่ไหมทุกคนบอกใช่แม่กลิ่นเนี้ยแหละ พี่สาวผมก็ร้องไห้บอกไปที่ที่ดีๆนะอย่ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็พูดกันนี่พูดถึงผมก็อยากจะร้องนะเพราะว่ารู้จักเขาเหมือนกันเขาเป็นคนนิสัยดีมากก็แบบชอบซื้อขนมมาให้เราแล้วให้ตังค์เราใช้ตอนเด็กๆอะเนาะไปมาหาสู่ที่บ้านคือหลังจากที่แม่ผมกับพี่สาวผมอะพูดตรงนั้นเลยตอนนั้นเลยว่าไปในที่ที่ดีๆนะแบบว่าอย่ามาทำแบบนี้ให้แม่กลัวเลย
อืม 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 อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย
อาแม่รู้ ไม่ได้ใช้คำว่าหล่อหลอนใช้คำว่าอย่ามาแบบนี้ให้แม่กลัวเลยที่นี่กลัวกันไปหมดแล้ว
อืม อืม
ไปในที่ที่ดีๆไปสู่ภพภูมิที่ดีเดี๋ยวจะทำบุญทำบุญไปให้นะแม่รู้แล้ววาระมาบอกให้แม่รู้แม่รู้แล้วเนาะก็ขอให้ไปในที่ที่ดีๆกลิ่นที่สองตามมาเลยกลิ่นศพ เปลี่ยนจากกลิ่นตัวเป็นกลิ่นสาบศพทันทีเลย
พี่จะบอกว่าพี่ขนลุกจริงๆขนลุกนี่เนี่ย
ตาถลนเลย ตอนนี้ทุกคนตาถลนเลยจากเปลี่ยนกลิ่นรอแรงมากกลิ่นมันเปลี่ยนจากกลิ่นตัวเขาเป็นกลิ่นสาบศพเหมือนประมาณเหมือนเราขับมอเตอร์ไซค์ไปข้างทางแล้วไปเจอหมาตายอยู่ข้างทาง
อืมอืม อืม
กลิ่นมันแรงแบบกลิ่นหมานะถ้าเด็กต่างจังหวัดจะรู้ว่าถ้ากลิ่นหมาตายอยู่ข้างทางเนี่ยนี่คือกลิ่นหมาตายเราจะผ่านเราจะเห็นหมานอนตายอยู่มันจะกลิ่นแบบสาบแรงมากเหม็นมากแต่อันนี้มันไม่ใช่กลิ่นหมาตายมันเป็นกลิ่นสาบที่แบบไม่เคยได้กลิ่นที่ไหนมาก่อนอีกกลิ่นหนึ่งเลย
อืม มันคือกลิ่นศพคนเน่าว่างั้นเถอะ
กลิ่น กลิ่นอาอะไรประมาณนั้นแล้วช่วงเวลามันก็ผ่านไปก็คือพอแม่บอกแม่กลัวแล้วแม่กลัวแล้วแล้วก็ฟึบหายไปเลย
ที่ตกลงเขารักครอบครัวนายป่ะเนี่ยอุตส่าห์บอกว่ากลัวแล้วก็ยังมากลิ่นสองอยู่นะฮะมีอะไรในใจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้เขาว่าต้องการจะสื่ออะไรอาจจะบอกเป็นทางอะไรสักอย่างว่าโอเครับรู้แล้วนะจะไปแล้วครับอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะแล้วถ้าเรามองโลกในแบบนี้นะ
อ๋อ ถ้าเป็นกลิ่นดอกไม้กลิ่นมะลิอย่างนี้แทนได้ไหมทำไมต้องเป็นกลิ่นศพอ่ะคนเขากลัวอยู่แล้วบ้าบอจริงๆเลย
อืม
ก็จบละ
จบ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วถ้างั้นไม่
สรุปแล้วก็มีอยู่ทั้งหมดสามเรื่องที่อยู่ในความทรงจำไม่เคยลืมว่ากันเถอะคือพอได้คุยกันแล้วก็มันนึกขึ้นได้ใช่ไหมโอ้มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะที่วัยเด็กเคยได้กลิ่นอะไรอย่างนี้มาก่อนใช่ไหม ฟังและสยองมากเลย
อืม
ที่สยองเรื่องสุดท้ายนี่มากกว่าสองเรื่องแรกอีกบอกตรง
เหรอ <chuckles>
ขนลุกเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออเหมือนกันเอ้ยเล่ามาสองเรื่องก็ไม่ลุกนะเรื่องแรกอะผมลุกทุกครั้งเหมือนกันทุกครั้งที่เล่าให้คนอื่นฟังไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่ลุกเลยเรื่องแรกเนี่ยนะ
อืม
แต่ว่า เรื่องเนี้ยมันไม่ทันลุกเพราะว่าตื่นเต้นกับกล้องนิดนึงแต่พอเรื่องที่สามเนี่ยเริ่มลุกแล้วเพราะว่าผมเริ่มชินกับกล้องแล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้นั่งคุยกับกล้องออกสื่อแบบนี้ได้เล่ามาสามเรื่องก็ชั่วโมงกว่าแล้วพอเรื่องที่สามเนี่ยเริ่มชินกับกล้องแล้วก็เลยรู้สึกมันอินก็เลยมีความรู้สึกขนลุกกับเรื่องที่สามเหมือนกัน
จะไม่ขนลุกได้ยังไงตอนนี้มันเที่ยงคืนกว่าแล้วนี่พี่ก็อยู่ตรงนี้คนเดียวนะสตูดิโอนี่มีพี่คนเดียวนะไม่มีคนอื่นนะเนี่ย
อืม คุยไปคุยมาผมก็เริ่มมองซ้ายมองขวาแล้ว กระจกก็สะท้อนข้างหลัง
เออมาเล่าเรื่องผีตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะแต่ก็ได้บรรยากาศดีสรุปแล้วก็คือมี3เรื่องนี้ที่อยากจะมาเล่าในวันนี้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับใช่ครับไม่มีแล้วครับ
โอเค ครับวันนี้ก็คงจะพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับประสบการณ์หลอนในมุมมองของคนอื่นที่ไม่ใช่แอดเองก็คือน้องแชมป์นะครับซึ่งก็อยู่ฮ่องกงกับแอดนี่แหละครับอยู่ด้วยกันมาก็20กว่าปีแล้วแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องความหลอนเหมือนกับที่แอดเจอเหมือนกันแอดก็เลยเชิญน้องแชมป์มานั่งคุยกันเลยในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแชมป์มากวันนี้นะครับหวังว่ามีโอกาสต่อไปเราอาจจะได้มาคุยกันในเรื่องอื่นที่อยู่ในฮ่องกงของเราการกินการอยู่การใช้ชีวิตคนไทยมาอยู่ในฮ่องกงใช้ชีวิตกันยังไงวันหลังถ้ามีโอกาสก็ จะรบกวนน้องแชมป์อีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องแชมป์มากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ ยินดีครับยินดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปซีรีส์เลือดไทยในฮ่องกงที่แอดนำมาฝากทุกคนในวันนี้ครับ